เรามาดูข้อที่เก้านะครับสามพจน์คูณด้วยสามพจน์ เปรียบเสมือนตัวเลขสามหลักคูณด้วยตัวเลขสามหลักนะครับ มันจะออกมาหลายบรรทัดเลยครับซึ่งถ้าน้องเขียนตัวใหญ่เนี่ยที่ไม่พอแน่นอน เขียนใหญ่ใหญ่ เขียนตัวเอียดเอียด น้อง ตัวตั้งมีกี่พจน์ หนึ่งสองสาม ตัวคูณมีกี่พจน์หนึ่งสอง สาม ให้น้องเอาพจน์ที่สามของตัวคูณไปคูณกับแต่ละพจน์ของตัวตั้งก่อน น้องครับ น้องเอาลบสองไปคูณบวกหนึ่งอย่าลืมดูเครื่องหมายด้วยครับชาวลานไซ ลบสองคูณกับบวกหนึ่ง ได้ลบสอง ลบสองคูณกับลบห้า x ลบคูณลบเป็น บวก ห้าคูณสองเป็นสิบแล้วตามด้วย x ลบสองคูณกับสอง x กำลังสองลบสองคูณกับสองได้ลบสี่แล้วตามด้วย x กำลังสอง ทำความเข้าใจครับ ทำความเข้าใจครับเจ้าของร้านบายใจ ต่อไปนะครับให้น้องเอาพจน์ที่สองของตัวคูณไปคูณกับแต่ละพจน์ ของตัวตั้ง x คูณหนึ่ง ได้ หนึ่ง x x คูณกับลบ ห้า x x คูณ x มันได้ x กำลังสองเป็นลบ ห้า x กำลังสอง x คูณกับ สอง x กำลังสองได้ สอง x กำลังสาม เจ้าของร้านบายใจพร้อม บรรทัดต่อไป ให้เอาพจน์แรกของตัวคูณ ไปคูณกับแต่ละพจน์ ของตัวตั้ง จะได้โฆษณาร้าน น้องครับเอา x กำลังสองคูณหนึ่งครับได้เลยนะ x กำลังสองใช่ปะ x กำลังสองคูณลบ ห้า x ได้ ลบ ห้า x กำลังสาม x กำลังสองคูณ สอง x กำลังสองได้อะไรครับ สอง x กำลังสี่เก่งมากครับ เอามาบวกกัน อันนี้ไม่มีพจน์ที่คล้ายกับมันเขียนเหมือนเดิม สอง x กำลังสี่ สอง บวกด้วยลบห้าได้ ลบ สาม x กำลังสาม ลบสี่บวกด้วยลบห้ากลายเป็นลบเก้าลบเก้าไปบวกกับหนึ่งเหลือลบแปด x กำลังสอง สิบไปบวกหนึ่งได้ สิบเอ็ด x ลบสองเก่งมาก อ่ะ ต่อไปนะครับข้อสิบ สิบเอ็ด สิบสองพี่ฝ่ายน้องไปคิดเองนะ เอาเปิดหน้าต่อไปหน้าที่หกสิบสาม สิบสามสี่สิบห้าหกคิดเองทุกข้อเลย ทีนี้เอาแบบหัดที่สองจุดหกนะครับเขาเรียกว่าการหาร ในช่วงแรกจะเป็นการหารเอกนามด้วยเอกนามนะครับ และในช่วงที่สองจะเป็นการหารพหุนามด้วยเอกนามอ่ะลองดูครับสิบข้อแรกเพียงเวลาคิดเองก่อน ข้อหนึ่งใหญ่นะครับ ข้อสองย่อย หก x กำลังสองหารด้วยสามนะครับ น้องๆครับหกหารด้วยสามได้สอง มันก็จะกลายเป็น สอง x กำลังสอง ต่อไปครับข้อสามครับ เก้า x กำลังสาม หารด้วย สาม x น้องๆครับ น้องๆครับเก้าหารด้วยสามมันได้สาม x กำลังสามหารด้วย x กำลังหนึ่งได้ x กำลังสอง ต่อไปข้อสี่นะครับพี่มา พี่มายังร้องเพลงเอ่อ มาโยได้ไหมครับไม่ได้เลยครับโอ้ยพี่มา ศิษย์เก่ายอแต่ร้องเพลงไม่ได้ พี่ร้องได้ครับน้อง และพี่มีความสามารถเอาเพลงยอเพลงยอสองมาผสมกันได้ เราหาดใหญ่วิทยาลัยสมบูรณ์ปุญกัญญาใฝ่ศึกษาและพัฒนาจิตใจเยาวชนชาติเชื้อไทยให้มีความรุ่งเรือง เราชาวหาดใหญ่วิทยาลัย หนึ่งในทักษิณแดนทองเรื่องรองและมือเรื่องลือเกียรติไกรระเบียบวินัยเกียรติไกรสมยาฟ้าแดงเห็นไหมน้องพี่มีความสามารถ
ต่อเลยพี่ เอาแล้วเหรอ
เดี๋ยวพี่จะต้องฝึกร้องเพลงนะว่ามิน อ่าข้อสี่ครับน้อง
พี่แบงค์ก็ยังสอนได้
สิบ x กำลังสอง y กำลังสอง หารด้วย ห้า x y น้องครับตั้งใจ สิบหารด้วยห้า มันได้อะไรน้องสิบหารด้วยห้า ได้สอง x กำลังสองหารด้วย x กำลังหนึ่งเหลือ x กำลังหนึ่ง y กำลังสองหารด้วย y กำลังหนึ่งได้ y กำลังหนึ่งจบ ต่อไปข้อห้าครับ ลบสิบสอง x กำลังสาม y กำลังสอง หารด้วย สี่ x กำลังสอง y น้องครับ ลบหารด้วยบวกได้ลบสิบสองหารด้วยสี่ได้สาม x กำลังสามหารด้วย x กำลังสองได้หนึ่ง x กำลังเอ่อ y กำลังสองหารด้วย y ได้ y กำลังหนึ่งโอเคนะ ต่อไปข้อหกครับ มีพันมาก ข้อหกพร้อม ตัวตั้งคือลบยี่สิบห้า x กำลังสาม y กำลังสอง z หารด้วยตัวหารคือลบห้า x y z น้องลบหารด้วยลบได้อะไร บวกยี่สิบห้าหารด้วยห้าได้ห้าครับ x กำลังสามหารด้วย x ได้ x กำลังสอง y กำลังสองหารด้วย y ได้ y กำลังหนึ่ง z หารด้วย z หมดไปได้หนึ่ง z หารด้วย z ได้หนึ่ง โอเคจบแวว ต่อไปข้อเจ็ดครับบนกระดานจะลบแล้วนะ